สายลมแห่งความเปลี่ยนแปลงกำลังพัดผ่านพื้นแผ่นดินไทย ลมที่ไม่ได้เพียงแค่พัดพาความสดชื่น แต่ยังพัดพาเมล็ดพันธุ์แห่งความคิดใหม่ๆ ให้หยั่งรากลึกในหัวใจของเกษตรกรไทยหลายต่อหลายคน เรื่องราวที่เรากำลังจะเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องราวของการต่อสู้ที่ไม่ใช่เพียงการต่อสู้กับดินฟ้าอากาศ แต่เป็นการต่อสู้กับความคิดเก่าๆ ความสิ้นหวัง และการมองเห็นมูลค่าในสิ่งที่เคยถูกมองข้าม นี่คือเรื่องราวของแพรวพันธ์หรือน้องแพรว หญิงสาวผู้ที่กลับมาพลิกฟื้นผืนดินเกิด และสร้างชีวิตใหม่ให้กับกาแฟโรบัสต้าที่บ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่เดิมมาดินแดนแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องกาแฟโรบัสต้า ไม่ใช่กาแฟอาราบิก้าที่คนเมืองนิยมดื่มกันนัก กาแฟโรบัสต้าของที่นี่มีรสชาติเข้มข้น ดุดัน มีคาเฟอีนสูง เหมาะสำหรับการนำไปผสมในกาแฟสำเร็จรูป หรือกาแฟเย็นรสจัดจ้าน แต่ด้วยความที่มันไม่ได้เป็นที่ต้องการในตลาดกาแฟพิเศษทำให้ราคารับซื้อเมล็ดกาแฟดิบของชาวบ้านตกต่ำลงเรื่อยๆ จนหลายคนเริ่มท้อถอย พื้นไร่กาแฟที่เคยเขียวขจีก็เริ่มโรยรา บางส่วนถูกปล่อยทิ้งร้าง หลายคนหันไปปลูกยางพารา หรือปาล์มน้ำมันที่ดูเหมือนจะให้ผลตอบแทนดีกว่าในระยะสั้นๆ บรรยากาศของหมู่บ้านที่เคยคึกคักด้วยกลิ่นกาแฟอบอวลก็เงียบเหงาลงไปถนัดตา บ้านของน้องแพรวก็เช่นกัน ปู่สมผู้เป็นเสาหลักของครอบครัว มีไร่กาแฟโรบัสต้าอยู่หลายไร่ แต่ด้วยวัยที่ชราลงประกอบกับราคาที่ไม่น่าจูงใจทำให้ปู่สมเริ่มหมดกำลังใจที่จะดูแลไร่กาแฟอย่างเต็มที่ เมล็ดกาแฟที่เคยคัดสรรอย่างดี ก็กลายเป็นเก็บแบบขอไปที ตากบ้างไม่ตากบ้าง ส่งขายให้พ่อค้าคนกลางในราคาที่แทบไม่คุ้มทุน เสียงถอนหายใจของปู่สมในยามค่ำคืน เป็นสิ่งที่น้องแพรวได้ยินมาตลอดตั้งแต่เธอยังเด็ก และมันฝังลึกอยู่ในใจเธอ น้องแพรวเองก็เป็นหนึ่งในเด็กหนุ่มสาวของหมู่บ้านที่เลือกที่จะจากบ้านไปเรียนต่อในเมืองใหญ่ เธอสำเร็จการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์การอาหาร และได้ทำงานในบริษัทอาหารแปรรูปแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ชีวิตในเมืองนั้นสะดวกสบาย มีเงินเดือนที่มั่นคง แต่ในใจลึกๆแล้ว เธอมักจะคิดถึงบ้าน คิดถึงกลิ่นดิน กลิ่นฝน และที่สำคัญที่สุด คือกลิ่นกาแฟหอมอ่อนๆที่ลอยมาจากไร่ของปู่สมเสมอ วันหนึ่ง ข่าวร้ายมาถึง ปู่สมล้มป่วยลงด้วยโรคชรา น้องแพรวตัดสินใจลาออกจากงาน กลับมาดูแลปู่สมที่บ้านเกิด เมื่อเธอกลับมา เธอก็ได้เห็นสภาพของไร่กาแฟที่ทรุดโทรมกว่าที่คิดไว้มาก กิ่งก้านกาแฟที่เคยแน่นหนา บัดนี้เหลือแต่ก้านแก่ๆ ต้นไม้ใหญ่ที่เคยให้ร่มเงา ก็ถูกตัดไปขาย ใบกาแฟเต็มไปด้วยโรคและแมลง ร่องรอยของความสิ้นหวังปรากฏให้เห็นทั่วทั้งผืนดิน แพรวกลับมาทำไมลูก ปู่สมเอ่ยเสียงแผ่ว อยู่เมืองกรุงดีกว่าเยอะ ที่นี่มันไม่มีอะไรแล้ว น้องแพรวจับมือที่เหี่ยวย่นของปู่สม ไม่จริงหรอกครับปู่ ที่นี่มีอะไรตั้งเยอะแยะ มีดิน มีน้ำ มีอากาศดีๆ ที่กรุงเทพไม่มี มีกาแฟที่ปู่ปลูกมาทั้งชีวิตด้วยนะคะ ในวันนั้นเองเมล็ดพันธุ์แห่งความหวังก็ได้ถูกหว่านลงในใจของน้องแพรว เธอรู้ดีว่าการจะทำให้ไร่กาแฟกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ความรู้ที่เธอมีจากรั้วมหาวิทยาลัย และประสบการณ์จากบริษัทอาหารแปรรูปทำให้เธอมองเห็นถึงความเป็นไปได้ที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็น นั่นคือการเพิ่มมูลค่าให้กับกาแฟโรบัสต้าที่แสนธรรมดา เธอเริ่มจากการสำรวจไร่กาแฟอย่างละเอียด ศึกษาพันธุ์กาแฟโรบัสต้าที่ปู่สมปลูก ว่าเป็นพันธุ์อะไร มีลักษณะเด่นอย่างไร เธอใช้เวลาอ่านหนังสือ งานวิจัย ดูคลิปวิดีโอจากต่างประเทศเกี่ยวกับการปลูกและแปรรูปกาแฟโรบัสต้าคุณภาพสูง ในช่วงแรก ปู่สมและชาวบ้านคนอื่นๆ ก็มองเธอด้วยความสงสัยและคนไม่เชื่อ กาแฟโรบัสต้ามันก็คือกาแฟโรบัสต้า จะไปทำอะไรให้มันวิเศษวิโสได้เล่า มันต่างกันนะปู่ น้องแพรวอธิบายให้ปู่สมด้วยความมุ่งมั่น กาแฟดีๆ มันไม่ได้มาจากการปลูกอย่างเดียวนะปู่ แต่มันมาจากกระบวนการทั้งหมดเลย ตั้งแต่การคัดเลือกเมล็ด การเก็บเกี่ยว การแปรรูปไปจนถึงการคั่ว เธอเริ่มต้นด้วยการฟื้นฟูไร่กาแฟที่ทรุดโทรม เธอขอคำแนะนำจากเกษตรจังหวัดเรื่องการบำรุงดิน การตัดแต่งกิ่ง การป้องกันโรคและแมลงศัตรูพืชอย่างถูกวิธี เธอไม่ใช้สารเคมีรุนแรง แต่เน้นการใช้ปุ๋ยอินทรีย์และชีวภาพ เพื่อให้กาแฟมีคุณภาพที่ดีและปลอดภัย เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว เธอลงมือเก็บเมล็ดด้วยตัวเอง สอนปู่สมและคนงานให้คัดเก็บเฉพาะเมล็ดที่สุกเป็นสีแดงเข้มเท่านั้น ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เก็บเกี่ยวแบบเหมาๆทั้งเมล็ดเขียวและเมล็ดแดง เก็บแบบนี้มันจะทันกินอะไรแพรว ลุงชัยเพื่อนบ้านคนสนิทของปู่สมบ่นอุบ เมื่อก่อนเก็บทีเดียวได้เป็นตัน ตอนนี้คงได้ไม่ถึงครึ่ง มันไม่สำคัญว่าได้เยอะแค่ไหนหรอกคะลุงชัย แต่มันสำคัญที่ว่าเราได้ของคุณภาพดีแค่ไหนต่างหาก น้องแพรวตอบกลับด้วยรอยยิ้มอย่างไม่ย่อท้อ ขั้นตอนที่ยากที่สุดคือการแปรรูป น้องแพรวศึกษาการแปรรูปกาแฟแบบ wash process และ natural process อย่างละเอียด เธอต้องลงทุนซื้ออุปกรณ์เล็กๆ น้อยๆ เช่นถังหมักกาแฟสำหรับ wash process และเตียงตากกาแฟแบบยกสูง หรือที่เรียกว่า African beds ซึ่งช่วยให้กาแฟตากได้ทั่วถึงและสม่ำเสมอ ป้องกันเชื้อราได้อย่างดีเยี่ยม ช่วงแรกเธอเจอปัญหามากมาย กาแฟหมักเกินไปบ้าง ตากไม่แห้งบ้าง ทำให้เกิดเชื้อรา แต่เธอก็ไม่เคยท้อ เธอเรียนรู้จากความผิดพลาด ลองผิดลองถูกอยู่หลายครั้ง กลิ่นกาแฟที่หอมฟุ้งจากการตากแห้งบนเตียงยกสูง ทำให้ปู่สมและลุงชัยเริ่มฉงนใจ กลิ่นมันต่างจากกาแฟที่เคยตากบนพื้นดินอย่างสิ้นเชิง เมื่อกาแฟตากแห้งได้ที่ น้องแพรวก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการกระเทาะเปลือก และที่สำคัญที่สุดคือ การคั่ว เธอลงทุนซื้อเครื่องคั่วกาแฟขนาดเล็ก มาทดลองคั่วเองที่บ้าน เรียนรู้การควบคุมอุณหภูมิและเวลาในการคั่วอย่างแม่นยำ เพื่อดึงรสชาติและกลิ่นหอมเฉพาะตัวของกาแฟโรบัสต้าออกมาให้ได้มากที่สุด กลิ่นมันหอมกว่ากาแฟที่ซื้อมาจากตลาดตั้งเยอะนะแพรว ปู่สมเอ่ยขึ้นด้วยแววตาเป็นประกาย เมื่อได้ดมกลิ่นกาแฟที่น้องแพรวคั่วเสร็จใหม่ๆ เมื่อได้กาแฟคั่วคุณภาพดีแล้ว น้องแพรวก็เริ่มออกแบบบรรจุภัณฑ์ง่ายๆ ที่บอกเล่าเรื่องราวของไร่กาแฟของเธอ การใส่ใจในทุกขั้นตอน และความพิเศษของกาแฟโรบัสต้าจากบ้านนาสาร เธอตั้งชื่อแบรนด์ว่า กาแฟภูเขานาง ซึ่งมาจากชื่อภูเขาเล็กๆ ที่อยู่ใกล้กับไร่กาแฟของเธอ เป็นการเชื่อมโยงกาแฟเข้ากับแหล่งที่มาอย่างแท้จริง เธอเริ่มนำกาแฟไปเสนอขายตามร้านกาแฟเล็กๆ ในตัวเมืองสุราษฎร์ธานี และเปิดช่องทางขายออนไลน์ผ่านโซเชียลมีเดีย ช่วงแรกยอดขายไม่มากนัก เพราะคนส่วนใหญ่ยังติดภาพกาแฟโรบัสต้าว่าเป็นกาแฟราคาถูก รสชาติเข้มขม แต่เมื่อมีลูกค้าบางส่วนที่เปิดใจลองชิม พวกเขาก็ต้องประหลาดใจกับรสชาติที่นุ่มนวลขึ้น ความหอมที่มีมิติ และความเข้มข้นที่ลงตัว ไม่ได้ขมปร่าอย่างที่คิดไว้ ลูกค้าบางรายบอกว่า กาแฟของน้องแพรวมีกลิ่นคล้ายช็อกโกแลตหรือถั่วคั่ว ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของโรบัสต้าคุณภาพดี จากปากต่อปากและรีวิวดีๆ ที่ลูกค้าโพสต์ในโลกออนไลน์ กาแฟภูเขานางก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น ยอดสั่งซื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ น้องแพรวเริ่มไม่สามารถผลิตกาแฟได้ทันตามความต้องการของตลาด เธอจึงตัดสินใจชวนลุงชัยและเกษตรกรคนอื่นๆ ในหมู่บ้าน มารวมกลุ่มกัน เพื่อถ่ายทอดความรู้และเทคนิคการปลูก การเก็บเกี่ยว และการแปรรูปกาแฟแบบใหม่ ลุงชัย เรามาทำกาแฟดีๆ แบบนี้ด้วยกันไหมคะ น้องแพรวเสนอ เราทำกันเอง ควบคุมคุณภาพเอง แล้วเราก็ขายเอง ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง ลุงชัยในตอนแรกก็ลังเล แต่เมื่อเขาเห็นความสำเร็จของน้องแพรว และสัมผัสได้ถึงกลิ่นกาแฟที่หอมกว่าเดิม เขาก็ตัดสินใจเข้าร่วม กลุ่มเกษตรกรเล็กๆ จึงก่อตั้งขึ้น ภายใต้ชื่อ กลุ่มเกษตรกรกาแฟภูเขานาง น้องแพรวเป็นคนนำความรู้มาถ่ายทอด สอนสมาชิกในกลุ่มให้เข้าใจถึงความสำคัญของการคัดเลือกเมล็ดกาแฟที่สมบูรณ์ที่สุด การดูแลรักษาต้นกาแฟ การตากแห้งและการคั่ว ทุกคนในกลุ่มทำงานร่วมกัน แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์ในชุมชนกลับมาแน่นแฟ้นอีกครั้ง สิ่งที่น่าประทับใจคือ น้องแพรวไม่ได้เพียงแค่สอนวิธีทำ แต่ยังสอนวิธีคิดให้กับชาวบ้าน เธอสอนให้ทุกคนมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองมี และสอนให้สู้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของตัวเอง ไม่ใช่รอคอยความช่วยเหลือจากภายนอก ในเวลาเพียงไม่กี่ปี กาแฟภูเขานางก็กลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ไม่ใช่แค่ในสุราษฎร์ธานี แต่ยังเป็นที่ยอมรับในระดับประเทศ กาแฟโรบัสต้าของพวกเขาได้รับรางวัลในการประกวดกาแฟพิเศษ และได้เข้าไปวางจำหน่ายในร้านกาแฟชื่อดังหลายแห่ง รายได้ของเกษตรกรในกลุ่มเพิ่มขึ้น บางคนสามารถส่งลูกเรียนในมหาวิทยาลัยดีๆ ได้ บางคนสามารถปรับปรุงบ้านให้ดีขึ้น ชีวิตของคนในชุมชนดีขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หมู่บ้านนาสารที่เคยเงียบเหงา บัดนี้กลับมาคึกคักอีกครั้ง กลิ่นกาแฟหอมอบอวลไปทั่วหมู่บ้าน เสียงหัวเราะและรอยยิ้ม ปรากฏให้เห็นบนใบหน้าของเกษตรกรทุกคน หนุ่มสาวที่เคยจากบ้านไปทำงานในเมือง ก็เริ่มมองเห็นโอกาสและกลับมาช่วยงานที่บ้านมากขึ้น บางคนก็เข้ามาเรียนรู้และสานต่อกิจการกาแฟของครอบครัว ทำให้วิถีชีวิตเกษตรกรรมยังคงอยู่คู่กับชุมชนต่อไปอย่างยั่งยืน เรื่องราวของน้องแพรวและกาแฟโรบัสต้าที่บ้านนาสาร เป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่า เกษตรไทยสู้แล้วรวย นั้นไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรู แต่เป็นความจริงที่เกิดขึ้นได้จริงบนผืนแผ่นดินไทย เพียงแค่เรามีใจสู้ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค กล้าที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มองหาโอกาสในการเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งที่ตนเองมี และที่สำคัญที่สุดคือ การรวมพลังกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้น ความร่ำรวยที่เกิดขึ้นไม่ได้หมายถึงเพียงแค่ตัวเงินเท่านั้น แต่มันคือความร่ำรวยทางปัญญา ความร่ำรวยทางโอกาส ความร่ำรวยของชุมชนที่เข้มแข็ง และความร่ำรวยทางจิตใจ ที่ได้เห็นผลผลิตจากหยาดเหงื่อแรงงาน กลายเป็นความภาคภูมิใจ และเป็นที่ยอมรับ นี่คือบทเรียนอันล้ำค่าที่น้องแพรวได้มอบให้กับทุกคน เธอได้แสดงให้เห็นว่า แม้จะเป็นพืชผลที่ถูกมองข้าม แต่หากได้รับการดูแลอย่างถูกวิธี ด้วยความรู้ความเข้าใจ และความมุ่งมั่นที่จะพัฒนา ก็สามารถพลิกโฉมจากสินค้าธรรมดา ให้กลายเป็นขุมทรัพย์อันน่าอัศจรรย์ได้อย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อเราได้เรียนรู้เรื่องราวความสำเร็จจากการพลิกโฉมพืชพื้นถิ่นอย่างกาแฟโรบัสต้าแล้ว ในตอนถัดไปเราจะพาไปสำรวจอีกหนึ่งแนวคิดที่น่าสนใจ นั่นคือการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ เข้ามาประยุกต์ใช้ในไร่นาสวนผสมขนาดเล็ก เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และรายได้ที่ยั่งยืนให้แก่ครอบครัว จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามกันนะคะ